เช้าวัน อังคาร ก็เหมือนเดิมเด็กๆ กินที่เก่าแต่เปลี่ยนเวลากินวันนี้กินสาย มีใครบ้างมีข้าวสวยค่ะ ตังข้าวจี ข้าวนึ่งสาวอ้อนแล้วก็ข้าวปุ้นตรงนี้ก็มีถุงทอง ข้าวกล้องข้าวหอมข้าวเหนียว ไปลูกไปเตรียมตัวเลยลูกไปเชอรี่นะคะไปเตรียมตัว เตรียมตัวหนุ่นเขาตากรอเข้ามากินแล้วลูกไป
เดี๋ยวเฉยเฉยเฉย เออรู้แล้วลูกรู้แล้ว ข้าวหอมไหนข้าวหอมอ่ะ ไหนข้าวหอมอ่ะข้าวหอม ข้าวกล้องอยู่นี่ลูกข้าวกล้องอยู่นี่ลูกเดี๋ยว ข้าวเหนียวจะเพิ่งแย่งน้องลูก อ่ะเรา อ่ะกิน อ้อนนี่อ่ะ เริ่มมานี่ลูกเริ่มพามานี่เริ่มนี่มันอยู่นี่เริ่มนี่ นี่เริ่มนั่งอยู่นี่ไม่ต้องไปมองเขาลูก อ่ะเชอรี่ สวย ตาม กระปุดเลยปุดเร็ว ปุดอยู่ข้างหลังมองไม่เห็น อ่ะปุดอ่ะ เดี๋ยวถุงทอง ถุงทองถุงทองแป๊บนึง พี่ถุงทองข้างบนเลย อ่ะพูดถึงหน่อยลูกเดี๋ยวไอ้ข้าวตักมากินลูก เออ โดนนิดเดียวโดนนิดเดียวจับไม่ได้เลย ข้าวปั้นยังไม่มากินเลยข้าวปั้นมีข้าวปุ้นข้าวตัง ข้าวสวยเชอรี่อ้อนข้าวจีข้าวนึ่งข้าวเหนียว ข้าวกล้องข้าวหอมแล้วก็นี่ตัว ขาวโป๊ดนี่คือถุงทองเดี๋ยวเปิดให้ ข้าวตากเข้ามาก่อนแป๊บนึง พูดพอไหมลูก มาตามพอเปล่า สวยพอไหมลูก ข้าวเหนียว ของข้าวเหนียว
หมาแมวบ้านนี้เป็นหมาแมวโดนปล่อยโดนทิ้งทุกๆตัวนะคะ ทุกๆตัว ขอบอกว่าทุกตัวจริงๆ ตัวแรกก็คือป้าข้าวตังนู่นเลย ป้าข้าวตังนู่น ตัวแรกอยู่กันมาปีนี้ปีที่16แล้วป้าตัง ต่อมาก็มีข้าวสวย แล้วก็เชอรี่ แล้วก็สาวอ้อน แล้วก็ที่มาพร้อมกันมีข้าวจี่กับข้าวปุ้นนะคะ เป็นพี่น้องกันที่ โดนปล่อยที่ป่าอ้อยนะคะ แล้วก็มาข้าวนึ่งนะคะ ข้าวนึ่ง อันนี้ปล่อยข้างถนน ต่อมาก็มีนี่ถุงทอง อ้อถุงทอง ถุงทองจะมาก่อนข้าวนึ่ง แล้วก็นี่ข้าวเหนียวมาทีหลังข้าวนึ่ง แล้วก็ข้าวกล้อง ข้าวหอม อันนี้ข้าวกล้อง นี่ข้าวหอม มาอยู่เมื่อเดือน พฤศจิกา ข้าวเหนียวนี่มาอยู่เดือนตุลา อิ่มแล้ว ข้าวปุ้น ก็ยังมีข้าวผัด ข้าวต้ม ข้าวโพด โกโก้ ทองดำ ยังไม่มา ยังไม่มา อันนั้นมากินทีหลัง <laughs> อันนั้นข้าวตาก นี่ข้าวตาก หมาสีแปลกข้าวตาก ข้าวสวย หนูอิ่มแล้วเหรอลูก
ค่ะถุงทองอิ่มแล้วก็ตอนนี้เหลือข้าวจี่เชอรี่ข้าวนึ่งข้าวตากข้าวกล้องข้าวหอม จี อิ่มแล้วเหรอลูกจีเอ้ย ข้าวกล่องข้าวกล้องอิ่มแล้วข้าวกล้อง นี่ข้าวกล้องอิ่มแล้วมานอนพึ่งพุงนี่นี่นี่มานอนนี่ตรงนี้แล้วข้าวกล้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า